สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับในคลิปนี้จะมาเฉลยคําตอบของคําถามที่มีอยู่ว่าส่วนราชการในกระทรวงศึกษาธิการตามข้อใดที่ได้เปิดทําการสอนในระดับปริญญาตรีอยู่ในปัจจุบันกไก่สํานักงานเลขาธิการสภาการศึกษาขอไข่สํานักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการพอควายสานักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษางงูงงงง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหลายหลายท่านาร่วมสนุกตอบคำถามกับเพจของเราโดยการกดเป็นอ o โมช n นลนะครับอย่างก็ไก่ก็เป็นรูปห่วใยนะครับขอไข่รูปหัวเราะขอควายรูปว้าวงองูก็รูปเสียใจนะครับหรือบางท่านก็พิมพ์ตัวเลือกที่เป็นคำตอบใต้โพสต์นี้นะครับคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์มาก็ต้องขอบคุณไปอย่างยิ่งนะครับ คำถามข้อนี้นะครับเขาถามเกี่ยวกับเรื่องของอาการจัดการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะครับว่าหน่วยงานใดหรือองค์กรใดเนี่ยนะครับในกระทรวงศึกษาธิการในปัจจุบันเนะี่ยที่เปิดทําการสอนถึงระดับปริญญาตรีนะครับข้อนี้ถ้าท่านไปอ่านในส่วนของกฎหมายพระราชบัญญัติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงศึกษาธิการทั้งหมดณนะปัจจุบันนะครับท่านจะได้รับคาตอบเองนะครับ หน่วยงานหรือส่วนราชการหนึ่งที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงศึกษาธิการอยู่ในในสมัยอดีตที่ผ่านมานะครับก็คือสํานักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาอันเนี้ยเขามีหน้าที่ในการจัดการศึกษาระดับอุดมศึกษาหรือปริญญาตรีปริญญาโทรปริญญาเอกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาถูกกฎหมายฉบับใหม่นะครับแยกตัวไปอยู่กับอีกกระทรวงหนึ่งซึ่งเป็นกระทรวงใหม่ล่าสุดของประเทศไทยทําให หมดจากกระสําสนักงานคณะกรรมการการดูมศึกษาไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีอยู่อีกสํานักหนึ่งที่เปิดทําการสอนในระดับปริญญาตรีอยู่ก็ขอเฉลยเลยแล้วกันนะครับต้องตอบคําถามข้อนี้ก็คือข้อขอควายครับสํานักงานคณะก,กรรมการการอาชีวศึกษายังเปิดทําการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีอยู่ผ่าน องค์กรย่อยๆนะครับที่มีชื่อว่าสถาบันการอารชีวศึกษามีอยู่ทั้งหมด23สถาบันด้วยกันแต่ละสถาบันก็สังกัดอยู่ในภาพต่างๆแล้วก็เปิดสอนตามความพร้อมหรือตามความจำเป็นในแต่ละภูมิภาคหรือในแต่ละ,ะส่วนๆโซนนที่แบ่งกันไว้นะครับจะประกอบไปด้วยสถาบันการ อาชีศึกษาทั่วๆไปเลยนะครับก็คือ19สถาบันแล้วก็บวกกับสถาบันการศึกษาที่เป็นกเกษตรนะครับอีก4สถาบันด้วยกันรวมกันไป23สถาบันเปิดทําการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีโดยมีชื่อหลักสูตรว่า,าทรลบรนะครับเทคโนโลยีบัณฑิตสายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการนะครับก็เรียกชื่อสั้นๆว่า ปริญญาตรีนะครับทอลอจุดบอจุดก็ได้ซึ่งในเร็วๆนี้นะครับน,นักศึกษาที่สําเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับกําลังจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาปทุมธานีกับองค์ประธานซึ่งเป็นสมเร็จพระนิษฐาที่ราชเจ้านะครับนี่ก็คือข้อมูลการจัดการศึกษาในระดับปริญญาตรีส่วนราชการภายในกระทรวงศึกษาธิการในปัจจุบันนะครับ สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาอันนี้เขามีหน้าที่ในการที่จัดทำแผนการศึกษาแห่งชาติและก็พัฒนาปรับปรุงในส่วนของกลไกการศึกษาของประเทศนะครับก็ไม่ได้เปิดทำการเปลี่ยนการสอนแน่นอนสำนักปลัดกระทรวงจะมีหน่วยงานที่หลายๆหน่วยงานสังกัดอยู่นะครับถ้าเป็นการจัดการศึกษาเนี่ยจะมีในส่วนของกศนอและก็เอกชนบางส่วน แต่ถ้าเป็นสํานักงานคณะก,กรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ยมีปริญ,ญาญตรีแน่นอนนะครับเป็นนั m b บ r วันเลยที่เรารู้ข้อมูลตอนนี้นะครับส่วนสํานักงานคณะก,กรกรมก,การการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพทนะครับก็จะจัดการศึกษาตั้งแต่อนุบาลปอ1ถึงปหม1ถึงม .6 เท่านั้นนะครับงนั้นคําตอบที่น่าจะถูกต้องที่สุดนะครับ9 9เลยตามที่แอดมินมีข้อมูลตอนนี้นะครับก็คือ สำนักงานคณะก,กรรมการการอายีศึกษาที่เปิดสอนในระดับปริญญาตรีอยู่ในปัจจุบันนะครับก็เปิดสอนตั้งแต่ปวชปวสน,นะครับซึ่งเทียบเท่ากับอนุปริญญาครับแล้วก็ปริญญาตรีที่รับจากปวสมาเรียนต่อนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่นําเสนอกับทุกท่านที่มารับฟังในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เพื่อให้ท่านไปเตรียมติวเพื่อจะสอบ รอบทั่วไปอ่ารอบกรีพิเศษหรือรอบภายในนะครับออกไม่ออกไม่รู้นะครับแต่ก็ติวไปก่อนถ้าออกมาก็เรียบร้อยครับสบายใจได้เลยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ